ดึกแล้ว ไล่ตัวเองให้ไปนอน หยุดหยอกย้อนตัวเองสักที ฟุ้งซ่านทำไม ดึกแล้ว เดี๋ยวก็ชินก็ผ่านไป แค่นอนร้องเดียวดายไม่มีเธอเหมือนเดิม เปลี่ยนจากกลางวันกลายเป็นคนไปเลย ก็ฟ้ามืดลงเท่านั้น อวดเก่งทำเป็นเข้มแข็งอยู่ได้ไม่นาน ก็ต้านทานไม่ไหว เก่งนักใช่ไหม กลางวันทำเป็นเก่งนัก แล้วทำไมไม่พัก แล้วทำไมไม่นอน เก่งนักใช่ไหม แล้วทำไมต้องเหงา แล้วทำไมต้องทุกข์ทน คิดกังวลมากมาย เก่งจริงต้องไม่เป็นอะไร แต่ทำไมแพ้กลางคืนอย่างนี้ ไม่รู้ว่าทำไมต้องอ่อนแอ แค่ยอมรับในความเปลี่ยนแปลง แค่ไม่มีใคร